การผจญภัยของคนเลี้ยงผึ้งตอน ผู้กำหนดชะตา โอ้โห วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยแฮะ ฮึบ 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 เอา ไงหยุดตกซะงั้น ว่าไงเจ้าม้า มากันเป็นครอบครัวเลยนะเนี่ย ฟ้าหลังฝนนั้นสดใสเสมอ หวังว่าวันนี้คงจะมีเรื่องดีๆนะ นั่นคุณน้านี่นา ทำไมดูท่าทางรีบร้อนจังเลยนะ เฮ้ย แย่แล้วล่ะเจ้าหนู ตอนนี้ข้าวสาลีในหมู่บ้านของพวกเราโตช้ามาก คงเป็นเพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง อ๋อ พอดีเลยเจ้าหนู ฉันอยากให้เธอช่วยรวบรวมฟางข้าวสาลีทั้งหมดในหมู่บ้านให้หน่อยนะ แล้วนำไปไว้ที่ลานประชุมนะเจ้าหนู เพราะเที่ยงวันนี้ชาวบ้านจะไปประชุมกันที่นั่น เอ่อ คือผมขอบใจนะเจ้าหนู ฉันขอไปดูแปลงข้าวสาลีที่ปลูกไว้ก่อนนะ โอ้ คุณน้าหมายถึงฟางข้าวสาลีที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะเจ้าหนู ลุยได้เลย เอาละ ฉันเติมพลังแล้ว ทีนี้ก็พร้อมลุยแล้วล่ะนะ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ไม่มีฟางข้าวสาลีแล้ว อืม ดูเหมือนว่าชาวบ้านจะเริ่มมารวมตัวกันที่ลานประชุมแล้วล่ะนะ โอ้ นั่น มีฟางข้าวสาลีเหลืออยู่ตรงนั้น เรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่มีฟางข้าวสาลีแล้วล่ะนะ เฮ้ย เจ้าหนู วางข้าวสาลีตรงนี้ได้เลย เอาทุกคนหลบเร็วหลบเร็ว ขอบใจจ้ะนะ งั้นฉันวางเลยนะ ฮึบ แม้ฟางข้าวสาลีจะเบา แต่ถ้ารวมกันแล้วก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เรียบร้อย ขอบใจมากนะเจ้าหนูจะนะ ฉันยินดีช่วยจ้ะ โอ้โห ข้าวสาลีในหมู่บ้านของพวกเราเหลือไม่เยอะเลยแฮะ ฮะไหนว่ายังไงนะ เป็นไปไม่ได้ แกก็ดูเอาสิ ข้าวสาลีเหลือแค่นี้ละไหนๆฉันขอดูหน่อย โอ้โห เหลือแค่นี้แล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันล่ะทีนี้ ถ้างั้นพวกเราก็มาเริ่มประชุมกันเลย อย่างที่ทุกคนทราบ ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทำให้เมล็ดข้าวสาลีไม่งอก ถึงงอกก็โตช้า ผลผลิตในหมู่บ้านของพวกเราจึงน้อยกว่าปกติ และนี่คือข้าวสาลีทั้งหมดที่เหลืออยู่ในตอนนี้ แล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันดี พวกเราจะรวมข้าวสาลีไว้ที่นี่ละนะ ใครขาดแคลนก็มารับไปจากที่นี่ ตอนนี้พวกเราคงจะต้องรอให้ธรรมชาติเมตตากับพวกเราอีกครั้ง เดี๋ยวก่อนครับทุกคน จริงอยู่ที่พวกเรากำหนดฟ้าฝนไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ พวกเราเพิ่มโอกาสให้ต้นข้าวสาลีรอดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้ โดยเพิ่มแปลงปลูกข้าวสาลีให้มากขึ้นในพื้นที่ที่เหมาะสม และเราไม่จำเป็นต้องรอให้ธรรมชาติหรือใครมาช่วยเลยครับ เพราะผมเชื่อว่าด้วยสองมือของพวกเรานี่แหละครับ จะกำหนดชะตาของพวกเราเอง เจ้าหนู คำพูดของเธอช่วยเตือนสติพวกเรา นี่ละคำพูดที่ฉันอยากได้ยิน เอ้า มีใครเห็นด้วยบ้าง อืม เป็นความคิดที่ดีเลย ฉันเห็นด้วยนะ เฮ้ย เยี่ยมเลยเจ้าหนู ฉันเห็นด้วยนะ นายล่ะว่ายังไง ฉันก็เห็นด้วย ฉันด้วย เอาละ ถ้าทุกคนเห็นเป็นเอกฉันท์กันเช่นนี้ งั้นพวกเราก็มาเริ่มหาพื้นที่ปลูกข้าวแห่งใหม่กันได้เลย ได้ยินที่ท่านผู้เฒ่าพูดแล้วนะ ปิดประชุมได้ ดีใจที่ได้ช่วยนะครับ เช้าวันต่อมา เอ๊ะ นั่นคุณน้านี่นากำลังทำอะไรอยู่นะ ไปดูหน่อยดีกว่า สวัสดีครับคุณน้า เฮ้ย สวัสดีเจ้าหนู ตื่นแต่เช้าเลยนะเนี่ย คุณน้าทำอะไรอยู่เลยครับ อ๋อ ฉันกำลังดูพื้นที่ปลูกข้าวสาลีที่พวกเราประชุมกันเมื่อวานนี้นะ ที่ตรงนี้ล่ะเจ้าหนูที่พวกเราจะปลูกข้าวสาลีกัน โอ้โห เป็นไง กว้างขวางดีใช่ไหมล่ะ วิวสวยด้วย พื้นที่ตรงนี้เหมาะมากเลย น่าจะทำแปลงปลูกข้าวได้หลายแปลงอยู่นะครับ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แล้วเจอกันครับนะ รบกวนด้วยนะเจ้าหนู จากนี้พวกเราคงจะต้องพึ่งแรงเธอแล้วล่ะ ผมเคยทำแปลงข้าวสาลีมาก่อน ไว้ใจได้เลยครับ เอ๊ะ เจ้าไก่ นายอยากกินเมล็ดพืชอย่างนั้นเหรอ เอ้า ฉันให้อีก ดูเหมือนว่าเจ้าไก่จะชอบเธอนะเจ้าหนู ฮึบ ไหนดูสิ อืม พื้นที่ตรงนี้กว้างดี ถ้าปลูกต้นข้าวสาลีตรงนี้ น่าจะได้ข้าวสาลีมากอยู่นะ อีกแปลงหนึ่งที่อยู่ใกล้กันก็น่าจะปลูกตรงนี้นะ และพื้นที่ตรงนี้กว้างขวางมาก เหมาะกับทุ่งข้าวสาลีที่สุด ฉันคิดถูกแล้วที่ล้อมรั้วเผื่อไว้ ส่วนพื้นที่บนนี้ก็ทำแปลงเล็กๆได้เช่นกัน เอาล่ะ ตอนนี้พื้นที่โล่งแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาพรวนดินแล้ว แปลงใหญ่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย เอ๋ ทำไมดินถึงแห้งเป็นขุยขึ้นมาแบบนี้ล่ะ เอ้า เมื่อกี้ฉันเพิ่งพรวนดินไปนี่นา ทำไมดินถึงแห้งเป็นขุยแบบนี้นะ ดูเหมือนว่าพื้นที่ใกล้น้ำจะไม่มีปัญหานะ แสดงว่าสาเหตุที่ทำให้ดินแห้งเป็นขุยแบบนี้คงเป็นเพราะดินขาดความชื้นเพราะอยู่ไกลจากแหล่งน้ำสินะ โอ้โห ไม่ได้เรื่องแล้ว ถ้าดินแห้งเป็นขุยแบบนี้คงปลูกอะไรไม่ได้แน่ ทำอย่างไรดีล่ะ คุณน้า ดินในแปลงที่จะใช้ปลูกข้าวสาลีแห้งเป็นขุยเลยครับ ทำอย่างไรดี อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง ฉันเองก็ไม่เคยปลูกข้าวสาลีนอกแปลงไม้มาก่อนเลยนะเจ้าหนู แต่แปลงข้าวสาลีที่พวกเรามีอยู่ตอนนี้ ตรงกลางจะมีน้ำกักเก็บไว้อยู่ ทำให้ดินมีความชุ่มชื้นและปลูกพืชผักต่างๆได้ ฉันคิดว่าถ้าดินอยู่ห่างจากน้ำมากเกินไป ดินก็จะขาดความชุ่มชื้น บางทีเราอาจจะต้องย้ายพื้นที่ปลูกข้าวสาลีมาปลูกริมน้ำแทนแล้วล่ะเจ้าหนู แม้พื้นที่ริมน้ำจะมีจำกัด แต่เราคงจะต้องปลูกกันไปก่อนละนะ โห น่าเสียดายจัง ผมคิดว่าจะได้เห็นทุ่งข้าวสาลีสีทองบนพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วเชียว โอ้ ฝนตกเหรอเนี่ย ฝนมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย รีบหาที่หลบฝนเร็วเจ้าหนู ฝนตกแบบนี้ทำให้ฉันนึกถึงบรรยากาศวันแรกที่ฉันมาที่นี่เลยแฮะ คิดแล้วก็ขำตัวเองเหมือนกัน อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนสินะ จริงสิ ฝนที่ตกลงมาทำให้ดินมีความชุ่มชื้น บางทีพวกเราอาจไม่ต้องย้ายพื้นที่ปลูกข้าวสาลีแล้ว ถ้างั้นฉันจะลองพรวนดินดูอีกครั้ง แต่ฉันจะต้องกลับไปเอาเครื่องมือที่บ้านก่อน เอ๊ะ ฉันวางไว้ตรงไหนนะ อ้อ เจอแล้ว ทุ่งข้าวสีทองจะไม่ใช่แค่ฝัน แต่จะต้องเป็นความจริง โอ้โห ดินแห้งเป็นขุยแย่กว่าเดิมอีกแฮะ เอาล่ะ มาลองดูกัน จะได้ผลหรือเปล่านะ ว้าว น้ำฝนทำให้ดินมีความชุ่มชื้นจริงๆด้วย ดูเหมือนว่าดินจะไม่แห้งแล้วล่ะนะ อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนสินะ ถ้างั้นก็มาสร้างแปลงปลูกข้าวอีกแปลงหนึ่งละกัน ไม่สิ หลายๆแปลงเลย เจ้าหนู เธอเปียกหมดแล้ว รีบเข้าบ้านเร็วเข้า เดี๋ยวไม่สบาย ใกล้ค่ำแล้ว โอ้ ใกล้ค่ำแล้วเหรอเนี่ย เปียกอีกต่างหาก ตอนนี้ฉันต้องกลับไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็พักผ่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไม่สบาย โอ้ย หิวจังเลยแฮะ ฉันคงต้องไปนำข้าวสาลีมาทำขนมปังกินรองท้องไปก่อน ไม่งั้นคงนอนไม่หลับแน่ เอ๊ะ นั่นใครน่ะ นี่ พี่ชาย ทำไมมายืนตากฝนอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ